ครับ ผมชื่อเด็กชายภูดิตประชาราชครับ ชื่อเล่นชื่อกีต้าร์ครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/9โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาครับ วันนี้ผมจะมาแก้โจทย์ปัญหา นี่ครับ โจทย์มันมีดังนี้ครับ ฮันโชนกับ ยุนกีมีลูกแก้ว รวมกันทั้งหมด9ลูก ถ้าฮันโชนมีมากกว่ายุนกี3ลูก จงหาว่าฮันโชมีลูกแก้วกี่ลูกครับ เราก็จะมาเขียนตารางก่อนเลยเพื่อจะหาคำตอบได้ ง่ายๆครับ ประมาณเท่านี้ครับ ที่จริงต้องใช้ประมาณเท่านั้นก็ได้ เขียนขีดขั้น1 2แล้วก็3 4ครับ ต่อไปก็1แล้วก็ต้องเขียนชื่อก่อนครับ อันที่1ก็ต้องเป็น ฮันโชน ฮันโชน อันที่2ก็ต้องเป็นยุนกี ยุนกี ผลรวม 4ผลต่าง ผลต่าง ครับ ต่อไป เราก็ต้อง เอา5ครับเพราะ โจทย์บอกว่าอยู่ ฮันโชมากกว่าครับ แล้วต่อไปก็ต้องเป็น เอา9ไว้ตรงนี้ครับ แล้ว5บวกอะไรได้9ก็คือ4เพราะฉะนั้นผลต่างก็ต้องเป็น1แต่ยังไม่ ต้องได้อีกครับ6อันนี้ก็เหลือ3ครับ6บวก3เป็น9 6ลบ3เหลือ3คำตอบดังนี้ก็คือ6ครับ ต่อ6ขอบคุณครับ